ทุเรียนสวนทรัพย์ทวีครับนี่อายุ3 ปีครึ่งนะฮะช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วงหน้าแล้งด้วย ช่วงนี้กำลังออกดอกเลยครับ ดอกแข็งแรงมากช่อดอกแข็งแรงมาก ออกดอกเยอะมากนะครับ3 ปีครึ่ง นี่เลย ส่วนทุเรียนแปลงนี้นะครับเป็นดินทราย ดินทรายจัดมากทุกคนมาดูดินนะฮะ นี่คือดินทรายที่ปลูกทุเรียนแปลงนี้ แต่โตได้ขนาดนี้นะครับ ปรุงดินล้วนๆนะฮะ ทางใบก็เรื่องหนึ่งทางดินก็สำคัญนะฮะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ แล้งจัดมากร้อนมากด้วยนะครับ นี่ทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกนะ ยอดเพียบเลยนะครับ ยอดมาเยอะมาบ่อยมากฮะ นี่อายุ1 ปีครับ1 ปีในสภาพดินทรายฮะ ฟอร์มดีมาก แข็งแรงมาก แตกยอดปล่อยมากนะครับ ทรงพุ่มดีมากครับปีเดียวในสภาพดินทราย เจ๋งเลย ใบเข้มใบดกดำนะ ดินดีปลูกอะไรก็ดี ดินดีปลูกตรงไหนก็ได้ดินดีปลูกทุเรียนไม่ยากเลยนะฮะ ลองดูนะฮะ ทุเรียนดินทราย ทุเรียนแปลงนี้นะครับปลูกสภาพดินเหนียว ดินเหนียว 100% เลย ดินเหนียวอย่างนี้เลยครับ นี่ เหนียวมาก ปลูกอะไรก็ยากฮะ เป็นทุเรียนยิ่งโคตรยากเลยแต่ว่าโตได้ขนาดนี้ สวยได้ขนาดนี้ในสภาพดินเลวนะเราทำได้อย่างไรนะฮะจริงๆเนี่ยการปลูกทุเรียนนะครับทุกคนว่าสภาพดินแบบไหนเขาปลูกได้นะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คืออยู่ที่การ ปรุงดินนะฮะปรุงดินช่วงปลูกนะผมไม่ได้ปรุงดินช่วงก่อนปลูกนะปรุงดินหลังปลูกแล้วก็ช่วงดูแลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมปรุงดินยังไงทุกคนไปดูไป วันนี้มาปรุงดินเพิ่มนะฮะ แต่ดินเหนียวดินทรายดินเร็วๆเนาะ ใส่เคมีก็ยิ่งเร็วเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าดินไม่ดีแล้วปรุงดินอยู่เสมอนะฮะยังไงดินดีทุเรียนก็ปลูกได้ ตัวนี้เป็นขี้ไก่บดอบแห้งนะครับปลอดเชื้อ ขี้ไก่เพียวๆขี้ไก่ 100% ขี้ไก่ไม่มีอะไรปนเลย มาปรุงดินธาตุอาหารสูงฮะไนโตรเจนสูงฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอาหารรองครบเพียบนะฮะเหมาะแก่การปรุงดินมากที่สำคัญต้นทุนถูกมากนะฮะ กิโลละ8 บาทนะครับณโรงงานไปเอาได้เลยกิโลละ8 บาทใช้ในการปรุงดินเพราะฉะนั้นต้นทุนถูกพืชชอบพืชโตเร็วนะฮะทุเรียนชอบดินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาปรุงดินกันครับ ขี้ไก่ใส่ทุเรียนได้ไหมใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นขี้ไก่ที่ผ่านกระบวนการอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะปลอดเชื้อนะตัวนี้ปลอดเชื้อ 1,000,000%เลยอายะ1,000,000%เลยฮะ วิธีการใส่ขี้ไก่อบแห้งนะครับก็เป็นผงนะเนื้อขี้ไก่ล้วนๆเพียวๆนะ ต้นหนึ่งก็ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ ประมาณ300 กรัมได้ นะครับ แล้วก็ใส่ไปรอบทรงพุ่มนะครับ ง่ายๆแค่นี้ต้นทุนถูกแค่นี้ อย่าลืมใช้นะครับ มูลไก่บดอบแห้งนะฮะกิโลละ8 บาทมารับได้ที่โรงงานนะครับ